ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สาม
รู้สึกไม่ได้เห็นนาน รู้สึกไม่ได้เห็นนะ รู้สึกไม่ได้เห็นนาน
ต้นทางจากสถานีราชบุรี
อยู่เป็นเดือน
นั่นเลยฮะ
สุดปลายทางสถานีธนบุรี
เออบอกว่าโควิดเยอะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจาก
อ๋อ
เลยไม่มา
สถานีบ้านโป่งไปแล้ว
อ่ะมีนี่มาด้วย
เอาสักดอกไหม
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาบึก
จบไม่ได้มา
สถานีคลองบางบาน
ฮะ
เออ
สถานีโพรงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
อืม
ขอขอบคุณค่ะ
หอมฉุยเลยนะ
ครับผม
อ้าว
ขอบคุณครับ
อ้าวเลือกเอา อ่า
<laughs>
อย่างเดียวพอแล้ว
พอแล้วฮะ
เออ
ขอบคุณครับ
<laughs> มันหอม
โอ้ยจะ โมยดอกจำปียายนะ
ไม่มาแต่อย่างนั้นแหละ
ฮะ
เออ
<laughs>
น้องผมบอกว่าโควิดมันเยอะ